โอ้ ได้ยินแล้วนะ
ธรรมดาชีวิต
เสร็จเรียบร้อย เอาไปเก็บไว้ยุ้งฉาง
เจ้าเศร้าหลานเจ้าเศร้า เงินอยู่ในมวยเลย
มื้อวันศุกร์ 28
เออ เฮ้ย มันสิ
เจ้าสิเล่นมวย จะมาถามผมเด้อพี่บุตร ครับผม เจ้าจะไปเล่นทุ่ม 4 ทุ่ม 5
เห็นนี่ บอกข่อยว่ามันถูกอยู่เจ็บ
เหลือจากเก็บนี่จักสอบเนี่ย 50 ติ
เอ้า ไอ้สัน เล่นมวยสี่คู่บ่ เขาบอกถืกสามคู่ เล่นนอกป้อมคู่หนึ่ง ว่าเสียเงินเนี่ย มันบ่แม่นหรอก บอกว่าคู่ชิงแชมป์เล่นนอกป้อม ว่าเสียเงินบ่แม่นดอกเนาะ
โอ้ กำลังดีเนาะ ขึ้นปึ๊ดเลยพุ้นน่ะ แบบว่าทำงานกันทุกวันไง แข็งแรง ร่างกาย สุขภาพแข็งแรง เอา พ่อผู้ใหญ่เพิ่นประกาศหยังน้อเนี่ย
เดี๋ยวอีกก็มีละ เอาถอย ถอยไปนี่
ถอย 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 ถอยมาเอาแถบพี่ ถอยมาทางนี้ ข้าวแม่ใหญ่กอง พี่น้อง ได้หลายอยู่ ทั้งหมดนับว่าได้ 75 เด้ รวมข้าวเจ้านำ รวมหมดยอดเลยว่าซั่นเถาะ ข้าวเจ้าเก้ากระสอบ
โอ้ โอ้
บ้า แข็งแรงแล้วอะดิ เต็มรถพอดีแหละ เอาไปเก็บไว้ยุ้งฉาง แต่ปีนี้ข้าวมีราคาหน่อย เห็นพูดกันว่า 15 16 พุ้นน่ะ กำลังแหม กำลังแข็งแรง เพราะทำงานกันทุกวัน ยกได้เหวี่ยงใส่บ่าว วึด
เอา เหลืออีกหกสอบ เจ็ดสอบ
แล้วอันนี้ 10 สอบ บ่ใส่รถไปเมี้ยนไว้ให้เราติ หลานชายก็ใหญ่หลายแล้วตัวนั้นน่ะ เป็นบ่าวแล้ว ช่วยกันดี อีสานบ้านเฮา ใจสามัคคี มีอะไรก็ช่วยกัน ไม่ตระหนี่แรง เพราะว่าเจ้าของนาก็แก่เฒ่าแล้ว 70 กว่า <laughs> นี่ลูกชายแกเนี่ย ที่ว่าคนโสดอะ นี่หันหลังเห็นอยู่เนี่ย ไม่มีครอบครัว อันนี้เฉพาะเอาไปเก็บไว้ยุ้งฉาง ส่วนที่มีคนมาแบ่งซื้อก็อีกต่างหาก เจ้าหนึ่งเท่าไหร่ สี่กระสอบ เจ้าหนึ่งห้ากระสอบบ่วะ โอ้ ห้ากระสอบ แล้วก็สี่กระสอบ ใช่ ถูกต้อง แถบโน้นไกลๆ ที่เห็นเป็นข้าวเจ้า เจ้าทั้งหมดเก้ากระสอบ เรียบร้อย หลายคนช่วยกันก็เสร็จแล้วพี่น้อง นี่แหละ หมู่บ้านร่มเย็น สามัคคี ปรองดองกัน มีอะไรก็ช่วยกัน อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ยืมแม่นินมากิน 10 กระสอบเนี่ย แกตั้งไว้เนี่ย